L A
หืม
M A
อ๋อนี่ไลฟ์อยู่
หืดวะหืดวะ เนี่ย
สวัสดี
สมมติอย่างนี้ใช่ป่ะ กาละแมเอ๊ะนะ
ไลฟ์
อ๋อนี่นี่ไงนี่ไงไลฟ์อยู่
ฮัลโหล เนี่ยสมมติคุณตามใช่ป่ะถูกใจปั๊บ หรือว่าก็ตามแล้วยัง
อืม
ยังเลยเอ้ยตามแล้วเฮ้ย ตามแล้วในเฟซบุ๊กตามแล้ว
ไหนไหน
แก่
นี่
ตาม
แก่
กอล์ฟพิชา Official เปล่า
ครับผมกอล์ฟฟิชนะ
ไม่ใช่ของพี่ก๊อฟสิ
ไม่ใช่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับ
ยังไม่ตามเลย
ใช่
ยังไม่ถูกใจเลย ถูกใจก่อน
ตามแล้วไม่ใช่หรอ
ยังเออแล้วทีเนี้ยพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยใช่ป่ะมันก็จะขึ้นเป็นอัปเดตตรงเนี้ยจ้ะ ปึ๊บปึ๊บ นี่ เนี่ยมันจะขึ้นเป็นเนี่ย มันจะขึ้นอัปเดตว่า
นี่อยู่ที่รายการวูดดี้นะครับพี่วูดดี้
ถ้าใครไลฟ์บ้างมันก็จะขึ้นเตือนแล้วเราก็สามารถกดเข้าไปดูได้
อ๋อ
เห็นยัง
เป็นมากครับ
แล้วมันไม่มีหน้าไม่เป็นอ่ะแต่พี่มันไม่มีท่านหน้าหนึ่งที่มันแบบว่าสมมุติว่าเอ่ออะไรนะไลฟ์ใช่ไหมพี่แล้วแบบว่าเหมือนหน้านี้เฉพาะแต่คนไลฟ์อะไม่ไม่ได้หรอ
อะไรนะ ไม่ยังไม่มาแต่เดี๋ยวจะมาเร็วๆนี้
อ๋อถ้างั้นเราก็ต้องต้องไล่ดูหาเอาอะไรอย่างเงี้ย
ไล่ดูแล้วมันจะขึ้นเตือนไงแต่เดี๋ยวเราเล่นไปแป๊บนึงเราก็จะชินเองเออแต่ตอนเนี้
อ๋อ
เลย
ยพี่ว่าเราเราโฟกัสในการ ในการเรียกว่าอะไร ทำไลฟ์ของไอเนี้ยให้มันเกิดขึ้นก่อน
อ่าฮะ
เป็นยังไงวะ
ไม่จริงๆมันแค่เหมือนไปโพสต์ตรงตรง wall ของเราอ่ะ มัน publish
อยู่ไหนอะลาอูซี่นะ
เดี๋ยวนะ อืม
อืมถูกต้อง
อันนี้
ใช่ป่ะ
นี่นะ
แล้วเราก็
นี่ไงโพสต์อันนี้
หืม
แล้วกดไลฟ์
First live
first live
เอ้ยทำไมมีตัวนี้ด้วยอ่ะ
เนี่ยเวลาเขากดเขากดหัวใจเขากดไลค์มันจะขึ้นแบบ
เออแล้วทำไมของพี่ไม่มีอ่ะเมื่อกี้
อ่า เมื่อกี้มันแค่ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ
นี่
อ้าว
อ่าเนี่ยสมมุติเรากำลังสามสองหนึ่ง
พี่คนหนูยังไม่มีคนด
ก็ไม่เป็นูไรเราก็ดูก่อนว่าเดี๋ยวจะมีกี่คน
นี่ไงเดี๋ยวบอกก็บอกเขาว่าไปสามารถไปดูไลฟ์อีกอันหนึ่งได้ที่อ่า
นี่ อุสานี่กันนะแป๊บนึง
ลาอุซี่ป่ะบายอุตสามณีอืมเข้าไปดู
ลาอูซี่ บายอุสามณี
ไลฟ์ซี่
ได้นะ
เดี๋ยวเรา
อยากมีไอ้อย่างนี้บ้างอ่ะ
เนี่ยตอนนี้มีหนึ่งคนนะ
โหยตื่นเต้น
อ่ะตื่นเต้นไหม
ให้แคปไปก่อนหนึ่งคน
เด็กกันเด็กกันเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวมกอบกอบไปเร็วกอบ
ไม่ทันแล้ว
อ้าวเขาออกอ่ะ
เด็กกันนะ
นี่เราอยู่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 
มาแล้วหนึ่งคนนี่
เมื่อกี้แคปไม่ทันอ่ะพี่วูดดี้
กันนะแป๊บนึงนะ
อันนี้แอดขายของมาแล้วเห็นไหม
สามคน
สามคนเล่า
สี่คน
มานี่มานี่รวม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 
เจ็ดคนเนี่ยมีเนี่ยมีกดไลค์แล้วมีหัวใจแล้วเห็นเปล่า
อ้าว แคป แคปใครแคปอ่ะ
เดี๋ยวกันนะ
ครับ
แคปยังไงวะ
แคปแคป
อ่ะชิ
เอาสั่นเลย
เอาใช่ ชิบหายเดี๋ยวกันนะอยู่ไหนวะ
เนี่ยเนี่ย
นี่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 
แคปนี้ให้ปะ
ใช่ใช่
ทำไมมันขาวอะ
นี่
นี่นี่
หลับตา
สิบคนแล้ว ครับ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 
อ่ะพี่
อืม
อืม
พี่วันนี้
อ้า
อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวก่อน
หนึ่ง สอง
โอเค
เย้
นี่ไงเห็นป่ะ
นี่พลังงานเหลือน้อยมาก
เนี่ยตอนนี้มีสิบสองคน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราถ่ายรวมกันก่อนหนึ่งเร็ว
ชาร์จชาร์จไหมครับแบตชาร์จไหมครับ
ก๊อฟก๊อฟก๊อฟ
หนึ่งสอง
เออ
โอ้ย
แล้วนี่ไงแล้วข้อความก็ขึ้นมาเห็นป่ะ เนี่ยตามมาแล้วฮัลโหล
ฮัลโหลกดไลค์หน่อยเร็วอยากมีไลค์ขึ้นบ้างอ่ะ
กดกดไลค์ขึ้นเยอะๆนี่ไงเห็นป่ะ
นี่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 
มันขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
กดไลค์กดหัว
ตั้ง
นี่นี่
ใจมาแล้ว
สองอันแน่
ตอนนี้มีสิบ
นี่ทำไมต้องร้องก่อนด้วยอ่ะ
สิบเก้าคนแล้วและเดี๋ยวตอนนี้สิ่งที่วูดดี้จะทำคืออะไรรู้ป่ะนี่
อืม
ขอหน้าของวูดดี้
ทำไมของเรามันใกล้จังเลย
ขอเฟซพี่จะแชร์ต่อ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ส
คอยดูนะคอยดูเดี๋ยวคอยดูยอดนะ
อ๋อ
ขอดูขอขอ
พี่คะ
มันจอมันแบบว่า
มือถือวูดดี้
ลูกแก้วขอที่ชาร์จแบตหน่อยดิ
ขอมือถือว่าได้นะครับ
ลูกแก้วแบตขวัญจะหมดแล้วลูกแก้ว
เนี่ยและสิ่งนี้
ที่ชาร์จแบตในกระเป๋าขวัญนะคะ
เนี่ยง่ายมากเลยเดี๋ยว
อ้าวทำไมจอพี่ก๊อฟสว่างกว่าของขวัญน่ะ
ก็มันกล้องดีกว่า
ก๊อฟ มีเรื่องกันแล้วนะเราน่ะ
อูซี่ ลา อูซี่ ยู แซด ไอ เนาะ
พี่ก๊อฟส่งวิ้งอะไรพี่ส่งวิ้ง
อืม
เนี่ยลาอูซี่บายสามณีใช่ป่ะ
ส่งวิ้ง
ใช่ค่ะ
ผมไปปุ๊บนะแล้วพี่ก็เห็นหน้านี้ใช่ป่ะพี่ก็
คอเขามีลูกไม้ด้วย
แชร์พี่จะแชร์เลยนะแล้วก็
อ๋อ
ไป
หึ
คอเขามีลูกไม้ด้วย
เดี๋ยวนะ
ลูกไม้
ตาม
ตีม
มาดู Live เดี๋ยวให้กล้อง ขวัญ ที่นี่ ด่วน
เฟซพี่เฟซพี่ขวัญอะไรคะ ไอ้นั่นไงลาอูซี่
อ๋อ
by อุสามณี L A U Z I
อ่าเดี๋ยวคอยดูนะนี่ตอนนี้สามสิบใช่ป่ะ
ครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวตอนนี้พี่จะแชร์นะปุ๊บ อ่า แล้วเดี๋ยวเราเรามาดูหน้านี่เนี่ยดูนะปุ๊บ
ฮะเมื่อกี้พี่บอกร้อยสามสิบหรอ
เนี่ยตอนนี้หน้าของพี่เนี่ย พี่แชร์ ไม่นานนี้ดูดิขึ้นมาเรื่อยๆปุ๊บ
อันนี้สี่สิบแปด
อืม ผู้ชายเขาบ้างดีครับพี่วูดดี้
เนี่ย ได้เดี๋ยวพี่แชร์กอล์ฟไม่ต้องห่วงเนี่ยพี่เพิ่งแชร์ของเราไปนี่ไง
เออ
เออคนก็จะตามมาดูของเนี่ยพี่บอกตามมาดูไลฟ์ขวัญที่นี่เลยเราคือทำไมอ่ามาเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะ
โอ้ย มันได้ขนาดนี้เลยเหรอ
สองสองสอง
เนี่ยนี่ไงมาแล้วมาแล้วแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวตอนนี้ทุกคนก็จะตามมาแล้วเรื่อยๆเป็นยังไง
พี่
โห
ล่ะ
เยอะเยอะพี่ต้อง
โอ้ย ไม่เป็นไรนะพี่ก๊อฟ
คุ้มมามาวันนี้เออ
พี่ขอบคุณค่ะ
เออเนี่ยเราก็ทักทายทุกคนที่มาพูดคุย
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าถึงพันภายในหนึ่งนาทีนี่คือสุดตีนมากเลยนะ
พี่เฮ้ยจะถึง
เออ
โห
แล้ว
เออ
หกเก้าเก้า
โหแล้วเจ็ดแล้ว
กอล์ฟเดี๋ยวต้องแชร์ของกอล์ฟด้วย
เดี๋ยวแชร์เดี๋ยวขวัญแชร์
นี่ นี่ไม่เราแชร์ด้วยเราแชร์ด้วย แปลกดีเนาะเล่นทั้งสองคนพร้อมกันเลย
ไม่แล้วคือ เอ่ออะไรอ่ะ
ไม่ต้องอ่านไม่ต้องอ่าน
<laughs>
No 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 no
Oh yeah, very, very, very.
stop stop it. <laughs>
<laughs> uh, golf. Which one is, is this?
Oh hi, yep
Golf Pichia? Is it's this one, right?
yep no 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 no
No, it's not.
it's Golf Pichaya วงเล็บ official.
อีกแล้วคุยภาษากันอีกแล้ว
Uh type for you.
You gotta, you gotta type, you gotta type. ว้าวพันสาม
ขอบคุณค่ะอยากทานอะไรดีพี่วูดดี้อย่างเงี้ย
อ๋อ และและและต่อจากนี้ไปขวัญก็สามารถ Live โดยการพูดถึงชีวิตของขวัญหรือว่าหรือว่าลาอูซี่ก็ได้แล้วแต่
อ่ะ
โอเค
มันขึ้น
follow
นี่ไง
ไหมอ่ะ
ก่อนอะไรก่อน follow ปุ๊บ เสร็จแล้ว Live ผิดอ่ะแล้วเราก็แชร์
That one.
อ๋อไปหน้า
ใช่ ใช่ป่ะ
Yes.
นี่ ใช่ป่ะ นี่ไง
ใช่ใช่ใช่
ใช่นี่
ใช่ไหมเราแชร์
นี่คือหน้าเริ่มต้นเหรอ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
หน้าหน้าคือหน้าเริ่มต้นเหรอหน้าแลบลิ้น
หืม
หน้าแลบลิ้นนี่คือหน้าเริ่มต้น
ใช่ อะไรอ่ะ หืม
ทำไมของพี่ก๊อฟสว่างจังเลยอ่ะ ดูของขวัญปรับแสงเหรอ
ไม่เปิดไม่เปิดไฟหน้าจอ
อ่ะของกอล์ฟกำลังแชร์ไปแล้ว
เขาเปิดเปิดแล้ว
เย้พี่วูดดี้ขอบคุณนะครับ
so ยินดีครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูตัวเลขของคนนิดนึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บแชร์แล้วแชร์แล้ว
พี่ขวัญทำเป็นแล้วล่ะคะใช่ค่ะเพราะมีคุณครูสอนค่ะ
มาละ
ใช
คุณครูวูด
่
เราจะเราจะ
ดี้ค่ะ
หุย
boost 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 ไม่ได้ boost นะ boost boost นะ
แชร์ให้ด้วย
ว้าว
boost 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 boost
บูดบูด
พี่ขวัญเพิ่งเล่น Facebook เมื่อปี สองพันสิบหก นะครับ
อะไรนะ
ไม่ต้องย้ำค่ะ เพิ่งเล่นเมื่อไม่กี่วันนี้เอง
เจ๋งอ่ะ
แต่พี่ไลฟ์เป็นแล้วนะ
อ๋อ นี่เห็นป่ะ มาวันเดียวจบเลย
เนี่ยถ้าเราลงอย่างเงี้ยเราก็จะตอบลูกค้าหรือคนที่อยากติดตามเราซี่เราได้ว่าแบบเราจะ
เสร็จเลย ใช่เนี่ย ใช่ คุณก็สามารถจริง ๆ มัน type ได้ป่ะก็
อ๋ออย่างนี้สมมติหนูบอกเขาบอกว่าถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับลายูซี่ถาม
ใช
ถูกต้อง
ขวัญมาเลยนะคะเดี๋ยวขวัญ
่เข้ามาคุย
ถูกต้องแล้วเราก็ถ่ายทอดสดไง
จะตอบ
ขวัญจะมา Live อะไรเงี้ย
ใช่ขวัญจะมา Live เนี่ยเราก็ตอบเข้าไป
อ๋อ
ร้องเพลงให้เขาฟังดีไหม
แล้วเราก็
ฮะจะดีเหรอคะ อย่าเลยเขาให้พี่กอบร้องเพลงเปล่า
หืม
เราก็สามารถ
หนึ่ง เค people are watching.
แล้วก็สามารถทักทายได้แล้วก็ว่ากันไป
อืม
ทำไมต้องยิงการ์ตูนด้วย น่ารัก
ยิงการ์ตูน
ถึงก็ไม่ใช่
คืออะไร
คืออะไร
เพื่อนรักเพื่อนไลน์ละคร
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อโห
ไม่ได้ยิงนะครับผมไม่ได้ยิงนะครับ
แต่ว่านี่ก็จะมีคุณผู้ชมเริ่มมากขึ้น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  แล้วก็สามารถทักทาย ก็วันนี้เราก็สอนขวัญในการเล่น Live ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว
สุดยอดนะครับ
สำหรับขวัญและ Facebook นี่
ชื่นใจมาก
ถ่ายภาพนิ่งนะคะ ยืนทุกคนนะ
ค่ะ
เปิดไว้ก่อนก็ได้
รู้สึกเกร็ง
ตรงไหนครับ
มันเจ็บปะ ไม่ใช่
ดูดูดูเกรงมากเลย
คอมันแบบว่าเหมือนตัวล็อกคอ
เหมือนแดร็กคิล่าเลยอะ
ตรง
ใกล้ๆกันหน่อย อ่า
ตรงไหนครับ เนี่ยเหรอ หึ
ตัวในตัวใน
แป๊บนึงนะ ตัวใน
ไหน
อ่า อ่า
กล้องครับ
หนึ่งสองสามอีกลูกครับพี่หนึ่งสอง อีกลูกครับเปลี่ยนแบบหนึ่งสองสาม
เฮฮาหน่อยนะเฮฮาหน่อย
หนึ่งสอง ดูดิหนึ่งสอง โอเคครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่วูดดี้ขอบคุณมากค่ะ
พี่วูดดี้ขอบคุณมากครับพี่
โอ้
thank you ค่ะ
นี่คือวันพิเศษ
มีแล้วพี่ข้างล่าง
มีแล้วใช่ไหมเอา
พิเศษมากเลย
พิเศษวันนี้แบบจัดเต็มมาก
แต่ช็อกตั้งหลายรอบ
ติดตามดูขวัญอุสามณีแบบจัดเต็มหนึ่งชั่วโมงและกอล์ฟเร็วๆนี้ในรายการวูดดี้นะครับ จริงๆดู Live เมื่อกี้นี้ก็มันแล้วเนาะ
อาทิตย์หน้านะครับ
ใช่สนุกมาก
อาทิตย์หน้าครับพี่วูดดี้
เนาะ
เออไลฟ์ประมาณ
สนุกมาก
แค่ Live ก็
แล้วอะจริง
เต้นมาเร็วมากอ่ะ
มันแล้วแบบ อนาคตเวลาเราคุยกันอ่ะเรา
ถ่าย
Live อย่างเดียวเลยเพราะว่าอันนี้เอาอยู่ไลฟ์เอาอยู่
โทรศัพท์ร้อน
ๆไม่
แล้วสนุกกว่าเทปอีก
ปวดหัวด้วยปวดหัว
อะไรนะ
ปวดหัวด้วย
เป็นคนที่ตอบคำถามได้มึนมาก
พูดอะไรออกไป
ผม
นี่
ผมมึนกว่าวะพี่ผม
สี่พันสี่พันแล้วจ้ะ นี่ทำลายสถิติครั้งแรกของ Live นะ สำหรับดาราที่เล่นครั้งแรก
เฮ้ย
จริงเหรอคะ
This is a lot
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว cap cap ก่อนเรา cap ก่อนมาเร็วเร็วพี่ก๊อฟพี่วูดดี้
เป็นคนที่ตลกอ่ะ
เฮ้ย
ตลกมากอ่ะ
ไม่ไม่ตลกนะ
ตลกอ่ะ
แล้วเด็กไม่นานจะติดหรือเปล่า
บ๊ายบายค่ะเจอกันนะคะ
บาย
พี่เยี่ยวอย่าเอาเข้าส้วมนะเออพี่เป็นห่วงมากเลย
เอาไป พี่หนูไม่ขนาดนั้นบ๊ายบายค่ะวันหลังมา Live ใหม่นะคะบ๊ายบายก่อนเร็วพี่ก๊อฟบ๊ายบาย
ตอนนี้ชม ตอนนี้ตอนนี้พี่ชมชมอ่ะพี่สอนใช่ป่ะติดถ่ายทุกวัน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย
ขอเลยไหมพี่ขอให้มา
ชมพู่ติดจนแบบ
มีตั้งไฟ
ชม ชมพู่มีขาตั้ง
แพทมองอะไร
อะไรนะ
ขายขาย
อะไร
ลูกค้ามา
อุตส่าห์ช่วยขายของ
ขอบคุณค่ะ
จะบอกว่าจะบอกว่าเห็นวันนี้แล้วดีใจเพราะว่าแต่ก่อนนางยังติดไฮไฟอยู่เลยฉันบอก
อ่ะเซลฟี่กันสองคน
อะไรนะ
ฉันบอกเลิกเล่นไฮไฟวันนี้เฟซบุ๊ก
พัฒนาพี่แจ๊คสวัสดีค่ะ
จะบอกเลิกเล่นไฮไฟเถอะ
พัฒนาแล้วไหม